ไปรับ
ฮัลโหลแม่ อ๋อแม่ถึงแล้ว
งั้นเหรอ อืม
อยู่หน้าประตู โอเคครับ
คุยรอนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอรับให้
ได้ ทุกคนครับวันนี้ พ่อกับแม่มาเที่ยวด้วยนะครับมาเที่ยวเพราะว่า ภาคอีสานเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าอะไร วัดเยอะมากเราก็จะมาไหว้พระกันนะครับ ซึ่ง นู่นเลยแม่ไปนู่นได้นะ
ไม่ไม่ไม่อยู่หน้าบ้าน
ไปวัดใช่ไหมต้องไป
ไปนู่นเลยเพราะว่าเขามีของ แม่
อ๋อ ก้อย โอ้ยจะให้ คุยรอ
ทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะครับ
แล้วหยิบโทรศัพท์ไปด้วย เผื่อมีอะไรโทรหา โทรศัพท์ฉันไปไหนวะ เดี๋ยวไปพาแม่ไปของกัน
แป๊บนึงครับทุกคน
คุยเสมือนเจ้าของไลฟ์เลยนะ
จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนครับเราก็เมื่อกี้พอมาถึงใช่ไหมเครื่องมันดีเลยครับแล้วเราก็เกรงใจนางเอกมากเพราะว่าทุกคนต้องเตรียมของแล้วผมก็ตกใจว่าเอ้า นางเอกมารับเลย ก็ตกใจเพราะว่าเครื่องมันดีเลยไงแล้วระยะทางมันไกลมาก <coughs> นะครับซึ่ง ทีมงานของแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็มารอประชุมกัน
ใช่รอ
เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องซ้อม พรุ่งนี้เราพรุ่งนี้เราซ้อมใหญ่ พรุ่งนี้เราซ้อมใหญ่นะครับ ทุกท่านที่ยังไม่ซื้อบัตรสามารถที่ ซื้อกันได้แล้ว นะครับใครที่ยังไม่ซื้อก็ยังซื้อทันนะครับ ซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ สำคัญที่สุดเลยนะครับซื้อบัตรเข้ามาแล้วผมบอกเลยว่าความพิเศษมีแน่นอน เพราะเราจะไม่อยู่ๆแล้วไปร้องเพลงเรามีมากกว่านั้นครับมี story spoil นี้พอ นะครับ แล้วคือย้ำอีกอย่างก็ต้องบอกว่า อ่าจริงๆแล้วถ้าใครอยู่จังหวัดใกล้เคียงเงี้ยสามารถมาชมได้ไหมอันนี้อันนี้ต้องถามทางเจ้าบ้านเขาก่อนแต่ผมว่าน่าจะได้นะ มาได้นะครับ
ได้ ได้ได้ได้
มาได้นะครับทุกคนครับมาได้นะครับมาชมที่หน้างานก็ได้นะครับซึ่ง ที่หน้างานเนี่ยค่อนข้างที่พื้นที่กว้างมาก บรรยากาศดีมากแล้วมีคาเฟ่นาริตะด้วยของน้องนาริตะนะครับ
คุยไปก่อนเลยคุยไปเรื่อยๆกำลังหิว
น้อง นะครับตอนนี้ผมก็อิ่มแล้วเพราะว่าก่อนที่จะไลฟ์ก็ทานไปเยอะแล้วครับเดี๋ยว ไม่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 ทานเยอะมากอิ่มลูกชิ้นครับลูกชิ้น
อร่อยมาก
อร่อยมากจากอุบล นะ ยังไงพรุ่งนี้เอ้ยมาลืนวันที่สิบเอ็ดเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับรีบเข้ามาเลยนะครับผม
เชิญค่ะ
เพลงที่ร้องนี่เชื่อว่าทุกคนก็ที่ขอมาก็มีมีแน่บางเพลงอาจจะไม่ได้ไม่อาจจะที่ขอมาแล้ว
ให้แม่กินข้าวก่อน
ไม่ได้ร้องก็เอาไว้ครั้งหน้านะครับ จะจะจะนั่งพอเปล่า
ก็ก็นั่งเลย
ไม่ไม่เอานั่งเลยปกติเลย
ไม่ก็เจ็ดคนไม่ใช่เหรอ
โอ้ยพอหรอนะ
ที่จะไป
นี่ก็อิ่มแล้ว ถามถามแม่
ถามแล้วไปให้แม่กินข้าวก่อนไป เออแม่มานั่งก่อน
แม่อยากกินนี่เลยกินโน่นห้องอยู่โน่น
ที่นี่แหละ
แค่นี้ก็ได้ค่ะ
อ่า
จะได้เงียบ
กลัวนั่งไม่พอ
พอพอ เดี๋ยวให้แม่นั่งตรงนี้ก่อนให้แม่นั่งตรงนี้ จะเอา อยากเข้าห้องน้ำอะไร เชิญค่ะ
ตอนนี้ที่บ้านก็มาแล้วนะครับพ่อผมมาด้วย
สวัสดีค่ะ
ห้องน้ำเป็นนี้ค่ะ
ยายอะ พ่อขับคนเดียว
อยากได้จานใหญ่อีกก็ ถ้าแม่จะใส่ ป่า เอออาจารย์มาอีกป่ะ
เอ่อ
คนดูเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เห็นแล้ว แต่เห็นน่าจะเป็นเลขสองหน้า
สองพันเจ็ด
อ่าน่าจะคร่าวๆวันที่สิบสิบเอ็ดที่ยังบอกว่าน่าจะมาชมได้ผมว่าน่าจะชมได้นะที่กว้างอยู่
นี่นี่ค่ะชมได้ชมได้ ไม่ตอนแรกจะให้ไอเวทีอยู่ข้างนอกไงแต่มันไม่ไหวมันลมมาก แต่ว่าข้างในก็มีพื้นที่
ลมแรงนะครับทุกคน แต่ว่าแต่ไม่รู้ว่ากลางวันจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่ากลางวันจะเป็นแบบไหนแต่ผมมาถึงปุ๊บมันแบบลมแรงมากเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขึ้นมาอีกรอบจ้า
ก็
เตรียมพ่อกับแม่น้องมาแล้ว
ประมาณ
จ้ะ
ประมาณคร่าวๆเริ่มไลฟ์นี่นะเริ่มไลฟ์กี่โมงวันที่สิบเอ็ด
เริ่มไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์เปิดอะตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง